อีสานนัวสวัสดีจ้าพี่น้องมาเด้อค่ะ มื้อนี้กินแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่บ้านแซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง ใส่ผักอีตู่หอมหอมค่ะ เก็บต้นหอม ผักอีตู่ ตะไคร้ ใบบักกูดค่ะพี่น้อง เครื่องแกงจะตำพริก หอม กระเทียม ตะไคร้ ใบบักกูดนะคะ ส่วนผสมค่ะพี่น้อง มีหน่อไม้ส้มค่ะ ตะไคร้ ใบบักกูด หอมแดง กระเทียม พริก ผักอีตู่ ต้นหอมค่ะ หน่อไม้ส้มถ้ามันส้มมันเค็มหลายก็เอาไปต้มจักน้ำหนึ่งก่อนพี่น้อง ต้มน้ำทิ้งก่อน ถ้าเกิดมันบ่ได้เค็มหลายเราก็เอาไปล้างน้ำ บีบน้ำ คั้นน้ำออกก็เอามาแกงได้เลยค่ะ มีตำเครื่องแกงค่ะ ตะไคร้ ใบมะกรูด หอมแดง กระเทียม พริกค่ะ วิธีแกงเฮ็ดคือจั่งแกงใส่พวก อ่า ผักอย่างอื่นค่ะพี่น้อง อ่อมไก่ก็ตำแบบนี้คือกันค่ะ คั่วไก่ก่อนมันจะหอมแล้วก็นัวค่ะ ข้างหม้อใส่ไก่ ใส่เครื่องแกงค่ะ แล้วก็เครื่องปรุงพี่น้อง ตะไคร้ซอย ใบมะกรูด คั่วไก่จนสุกแบบบ่ต้องใส่น้ำเด้อค่ะ เครื่องปรุงใส่เกลือ ชูรส น้ำปลาค่ะ สูตรอยู่บ้านจะบ่ได้ใส่ปลาร้าค่ะ บ่ได้ใส่เพราะว่าหน่อไม้ส้มเพิ่นว่ามันเค็มอยู่แล้วค่ะพี่น้อง ก็เลยบ่เติมปลาร้า แต่ว่าถ้าไผอยากใส่ก็ใส่ได้คือกันค่ะ สูตรบ่ได้ตายตัวพี่น้อง แต่ว่าเครื่องแกงนี่ต้องมีเด้อค่ะ เพราะว่ามันช่วยดับคาวค่ะ เอามาคั่วไก่ซะก่อน ก็จั่งเติมน้ำเปล่า คั่วจนสุกเลยค่ะพี่น้อง คั่วจนมันแห้งจนสุกเลย จะช่วยให้ไก่บ่คาวอะค่ะ แล้วก็เฮ็ดให้มันนัวพร้อมพี่น้อง ไก่สุกแล้วก็เอาหน่อไม้ส้มลงไปคั่วนำค่ะ คั่วจักคราวหนึ่งก็จั่งเติมน้ำแกงค่ะพี่น้อง เติมน้ำเปล่าลงไป เติมแบบพอดีกับไก่กับหน่อไม้ส้มเด้อค่ะ บ่ต้องใส่หลาย พอหน่อไม้สุกแล้วอะค่ะ ก็เติมผักค่ะ ผักอีตู่ ต้นหอม ก็เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง สูตรแกงไก่หน่อไม้ส้ม แกงแนวอื่นก็ใช้แบบเดียวกันเด้อค่ะ แกงใส่บักฟัก แกงใส่วุ้นเส้น หรือว่า อ่า หัวปลีจั่งซี้ค่ะ ถ้าเป็นไก่ก็ต้องคั่วแบบนี้ล่ะค่ะ ตำเครื่องแกงคือกันเลยพี่น้อง สูตรนี้แซ่บแน่นอนค่ะ แซ่บนัวหอมค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้า แซ่บแซ่บนำกัน สวัสดีค่ะ